ที่เขาบอกว่าเห็นผีแล้วครับ พวกนั้นเรียกว่าอมนุษย์ ไม่ใช่ผี อมนุษย์เนี่ยอยู่ในภพภูมิไหน นรก เดรัจฉาน เปรต เทวดา คำว่าอมนุษย์คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มนุษย์ เรียกว่าอมนุษย์ทั้งหมด หมานี่ก็อมนุษย์ ถ้าจะบอกว่าผีคืออะไรมาหลอกหลอกหลอกอ้าว ก็ขัดแย้งคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดเรื่องผี พระพุทธเจ้าพูดแต่คำว่าอมนุษย์ บาลีใช้คำว่าอมนุษย์เลยอะแปลว่าไม่มนุษย์ก็คือมนุษย์นี่ คือคนนี่ภพภูมิของมนุษย์ไง อมนุษย์ก็แปลว่าสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไง อะไรบ้างไม่ใช่มนุษย์หมาก็ไม่ใช่มนุษย์นะแมวก็ไม่ใช่มนุษย์วัวควายก็ไม่ใช่มนุษย์ เห็นได้ไหมล่ะ ก็ได้ไงแล้วผีคืออะไรมันไม่มีอ่ะ มันมีแต่เทวดา ถ้าเราบอกว่าเราเห็นเปรตอ่ะอันนี้เปรตก็เปรตไปสิมึงจะไปเรียกทำไมว่าผี ไปเรียกมันสับสนไปเรียกมันงงทำไมไปเรียกให้มันงงกันทุกวันเนี่ย มึงเห็นอะไรก็พูดไปเลยเฮ้ยเห็นเปรตเออเปรต